สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอ่ะมาพบกับไลฟ์สดในช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมกินข้าวเสร็จก็เข้ามาดูรถมือสองของเรานะครับผมอ่าสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านกันด้วยนะครับลูกค้าอ่าอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหน ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม อยากได้แบบไหนโปรโมชั่นดีๆนะครับผมมีให้ทุกรูปแบบนะครับ มีทุกเงื่อนไขให้ลูกค้านะครับผมอ่าจัดให้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ที่นี่ครับของแจกของแถมเพียบนะครับ และที่สำคัญนะครับอยู่ที่นี่บาทเดียวก็ไม่ต้องใช้เงินนะครับ ลูกค้านี่ฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยนะครับ แล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีเต็มอ่ะยังไม่พอนะครับสำหรับบริการหลังการขายของเราก็คือ บริการหลังการขายของเราก็คือรับประกันเครื่องเกียร์สองปีเต็มนะครับ ลูกค้านี่โคตรคุ้มเลยนะครับ ลูกค้าผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำได้เหมือนเราแน่นอนนะครับ ลูกค้านี่อ่าอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับรถของเรานะครับผมมีให้เลือกมากกว่า สามถึงสี่ร้อย คันกันเลยนะครับ ลูกค้ามีทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อ อยากได้ราคาไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ มีเดี๋ยวมีรุ่นไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับลูกค้าอ่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาอัปเดตสำหรับ Toyota รีโว่ ของเรานะครับผมโคตรเยอะนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเยอะเลยนะครับ รีโว่ ของเราครับมีหลายสีมากมายเลยนะครับ ลูกค้านี่มีทุกรุ่นทุกแบบทุกราคานะครับสำหรับ Toyota รีโว่ ของเราเริ่มต้นอยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับลูกค้าอ่าหรือว่าจะเป็นหัวเดียวเราก็มีนะครับลูกค้านี่ <coughs> อยากได้แบบไหนยี่ห้อไหนนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับลูกค้าสำหรับโปรโมชั่นของร้านเรานะครับก็คือโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าออกรถศูนย์บาทนะครับผมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สิบสอง เดือนนะครับลูกค้าอ่าหรือว่าลูกค้าที่มีเครดิตดีอ่าจัดไปเลยนะครับลูกค้านี่โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับลูกค้า สองจุดเจ็ดเก้า ถือว่าโคตรถูกที่สุดแล้วนะครับลูกค้าอ่าแล้วก็ โปรโมชั่นอีกอย่างนะครับก็คือโปรโมชั่นขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับถือว่าคุ้มสุดๆนะครับอ่าออกรถเดือนนี้นะครับไปจ่ายงวดอีกทีก็ประมาณเดือนตุลาคมนะครับลูกค้านี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับได้หายใจหายคออีกสามเดือนเลยนะครับลูกค้าหรือว่าเก้าสิบวันนะครับอ่าโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำได้แน่นอนนะครับลูกค้าอ่าอยู่ที่นี่นะครับผมบอกเลยครับว่าเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับลูกค้านี่ออกได้ทุกอาชีพนะครับผมอ่าสู้ทุกคันดันทุกเคสแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอ่าอาชีพที่แบบ ที่เราคาดไม่ถึงอย่างนี้นะครับผมก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งไลน์แมนวิ่งแก๊ปอ่าฟู้ดแพนด้าพวกนี้นะครับลูกค้าก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับอ่าแล้วก็โปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบเป็นนักยูทูบเบอร์อย่างนี้นะครับลูกค้านี่ อ่าไม่มีที่ไหนรับใช่ไหมครับผมมาหาเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับลูกค้าสามารถออกรถได้แน่นอนนะครับใช้เพียงแค่ statement แล้วก็แคปหน้าจอช่องของคุณมาอ่าออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้านี่แล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับลูกค้านี่เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับขอเพียงแค่มีเพจให้ลูกให้ตรวจสอบอ่าออกได้เลยนะครับลูกค้านี่ ช่องทางไหนก็ช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างเงี้ยครับไม่มีหน้าร้านแต่ว่ามีหน้าเพจอ่าอันนี้ก็สามารถออกรถได้นะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับผมออกง่ายๆออก ไม่ยุ่งยากนะครับคนค้ำนะครับผมไม่ต้องใช้นะครับขอแค่ลูกค้ารายได้ถึงสองเท่าของค่างวดสมมติลูกค้าเอางวดรถ เจ็ดพัน อย่างนี้ครับเงินเดือน หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวจบนะครับลูกค้าไม่ต้องง้อคนค้ำนะครับอยู่ที่นี่เราดันให้ทุกเคสแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู โตโยต้า รีโว่ กันนะครับลูกค้านี่มีเยอะมากๆเลยนะครับลูกค้านี่อ่ารถของเราราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ โตโยต้า รีโว่ อ่าถ้านี่ แล้วก็ตอนเดียวของเรานะครับเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอย่างนี้นะครับผมอ่าหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับสำหรับ โตโยต้า รีโว่ หัวเดียวเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับลูกค้าอ่าหรือจะเอาแบบแถมคอกมีคอกมีอะไรให้แล้วเรียบร้อยก็ราคาเดิมนะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าอยู่ที่นี่นะครับขายถูกแล้วก็มีการรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ให้อีกสักสองปีเต็มนะครับลูกค้านี่ บอกเลยนะครับว่าโคตรคุ้มแล้วนะครับลูกค้านี่ไม่มีที่ไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามาซื้อรถที่สมยงได้มากกว่าขายซื้อขายรถกันแน่นอนนะครับผมอ่าลูกค้าจะได้รถไปทำมาหากินนะครับลูกค้านี่แล้วก็ไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังในการซ่อมบำรุงรักษานะครับก็คือเรามีศูนย์ซ่อมบริการให้ทั่วประเทศไทยนะครับลูกค้านี่รับประกันเครื่องเกียร์ให้ต้องสองปีเต็มนะครับลูกค้านี่หรือว่ามีปัญหาฉุกเฉินอย่างนี้นะครับผมเปิดรถไม่ได้รถน้ำมันหมดยางรั่วอย่างนี้นะครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่ไป support ให้ลูกค้าทั่วไทยนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะแล้วก็ลูกค้าที่อยู่แถวโซนอุบลราชธานีอย่างนี้ครับเราก็มีศูนย์บริการเป็นของตัวเองครับลูกค้านี่มีอู่สีอู่ไฟครับลูกค้านี่อ่าระบบแอร์อย่างนี้ครับผมหรือว่าระบบช่วงล่างช่างเครื่องอ่าเรามีให้ครบเซตทุกอย่างเลยนะครับลูกค้านี่อยากได้แบบไหนยี่ห้อไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับบริการดีๆมีที่นี่ที่เดียวแน่นอนนะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับลูกค้าอ่าหรือว่าลูกค้าที่มีรถเก่านะครับผมหรือว่าลูกค้าที่มีรถเก่าอยากแลกอยาก turn อ่าอยากแลกอยาก turn กับเรานะครับก็คือนำรถเข้ามาตีราคาที่เต็นท์เราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจัดให้ราคาพิเศษนะครับรับประกันเลยนะครับว่าเราให้ราคาสูงกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับผมอ่าอยากได้แบบไหนยี่ห้อไหนลองเอาเข้ามานะครับเรารับ turn ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับลูกค้าขอแค่เป็นรถอ่าถูกต้องตามกฎหมายอ่าเอาเข้ามาได้เลยนะครับเงินดาวน์อยู่ใครจะเอาแบบ เอาดาวหมดเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอยากเอาแบบเหลือกลับไปใช้งานเอาเอาไปใช้เงินนะครับผมลูกค้านี่อ่าก็ได้นะครับลูกค้านี่ มาเดี๋ยวเราพาไปดู รีโว่เอาสักหนึ่งคันนะครับลูกค้านี่มา อ่าเอาตัวนี้ดีกว่านะครับลูกค้านี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยนะครับลูกค้านี่ ตัวนี้นะครับลูกค้านี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับลูกค้านี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัว Z Edition นะครับลูกค้านี่ตัวหน้าโฉมปัจจุบันเลยนะครับลูกค้านี่อ่าผมบอกเลยว่ารถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับอ่าผมบอกเลยว่าราคาถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนนะครับลูกค้านี่ใครกำลังจะออกรถใหม่นะครับผมบอกเลยแนะนำเลยนะครับนะโตโยต้ารีโว่มือสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับลูกค้ารถ ไม่เพียงแค่คันนี้น่าอยู่อยู่ประมาณ ห้าพัน โลเท่านั้นนะครับลูกค้านี่อ่าสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้ามีล้อแม็กมี จัดทรงซิ่งให้แล้วเรียบร้อยครับสีเดิมโรงงานเป็นตัว Z Edition โป่งหน้าหลังนะครับลูกค้านี่ตัวโฉมปัจจุบันนะครับลูกค้านี่มือแรกหารถยากแล้วนะครับมาเอามือสองได้เลยนะครับลูกค้านี่เงินดาวไม่ต้องใช้สักบาทเดียวนะครับลูกค้า เงินดาวบาทเดียวก็ไม่ต้องใช้นะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าบาทเดียวลูกค้าก็ไม่ต้องใช้นะครับนี่อ่าออกง่ายๆนะครับผมออกง่ายๆเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับคนค้ำไม่ต้องใช้นะครับลูกค้าเกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างอ่าออกได้ง่ายๆครับไม่จำเป็นต้องมีสัญญาจ้างไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นนะครับลูกค้าขอแค่มีหน้างานให้ตรวจสอบนะครับเรา ตรวจสอบถึงหน้าบ้านคุณทันทีนะครับลูกค้านี่หรือว่าลูกค้านะครับผมหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอ่า คันนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมครับสำหรับ Toyota รีโว่ ป้ายแดงคันนี้นะครับลูกค้านี่คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทพอดีนะครับลูกค้าแปดสิบสี่งวดนะครับลูกค้าอ่าอันนี้ก็คือเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับหรือว่าลูกค้าจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทอ่าคันนี้เริ่มต้นผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่ Toyota รีโว่ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่วิ่งไม่ถึงหลักหมื่นนะครับลูกค้านี่อ่าเหมือนได้รถป้ายแดงไปเลยนะครับลูกค้านี่ประหยัดตรงที่เงินดาวน์นะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยประหยัดตรงที่เงินดาวน์แล้วก็ราคาค่าตัวนะครับถูกกว่ามือแรก <coughs> ป้ายแดงเป็นแสนเลยนะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าใครออกมือสองไม่คิดไม่ผิดแน่นอนนะครับลูกค้าลองเปรียบเทียบกันดีๆนะครับลูกค้านี่มือแรกกับมือสองนะครับดอกเบี้ยไม่ต่างกันนะครับตอนนี้รถมือแรกดอกเบี้ยโคตรแพงนะครับลูกค้านี่ถ้าลูกค้า <coughs> อ่าผมบอกเลยว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวลูกค้าไม่มีนะครับผมมาเอามือสองเล่นมือสองคุ้มกว่าจบกว่านะครับลูกค้านี่อ่าถ้าลูกค้าไม่มีเงินดาวไปดาวป้ายแดงครับผมบอกเลยว่ามือสองจบกว่าแน่นอนนะครับดอกเบี้ยสูสีกันอ่าดอกเบี้ยสูสีกันนะครับลองไปเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับลูกค้านอกจากลูกค้ามีเงินดาวสองสามแสนนะครับลูกค้าถึงจะได้ที่ เอาเป็นตัว อ่าเอาราคาถูกๆกันเลยดีกว่านะครับลูกค้านี่
สี่สองเก้าอยู่ข้างล่าง
เอา อ่าเอาคันนี้กันดีกว่านะครับลูกค้านี่เกียร์ออโต้นี่ กระบะแคปเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านี่โตโยต้ารีโว่เกียร์ออโต้นะครับลูกค้านี่นานๆมีมาทีนะครับปกติส่วนมากจะเป็นแค่รถกระบะสี่ประตูนะครับที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านี่คันนี้เป็นกระบะแคปออโต้ยกสูงนะครับลูกค้านี่ราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับรถสภาพโคตรสวยโคตรสุดเลยนะครับลูกค้าไมล์วิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับลูกค้าคันนี้อ่ะไมล์วิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับลูกค้านี่คันนี้โคตรสวยครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยอ่ะได้แค่ยางไปก็คุ้มแล้วนะครับลูกค้านี่ใส่ยางใหม่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่อ่าหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับเป็นรถกระบะยกสูงเกียร์ออโต้เป็นรถแคปนะครับภาษีก็ไม่แพงอ่า ปีเพียงแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่ อ่าโคตรสวยครับคันนี้นะครับตัวยกสูงสีเทาอ่าเป็นรถสีเทานะครับลูกค้านี่สวยนะครับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับโตโยต้ารีโว่คันนี้นะครับผม สวยมากๆเลยนะครับลูกค้านี่กระบะยกสูงเกียร์ออโต้เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีดีเซล อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับลูกค้านี่มา เดี๋ยวเราพามาดูภายในนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม อ่าโคตรสวยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับลูกค้า อ่าคันนี้นะครับผมเป็นตัว E มี ออนิว สี่ประตูตัวเตี้ยไหมครับมีเยอะเลยครับลูกค้านี่ ออนิว สี่ประตูตัวเตี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูสักครู่เดี๋ยวผมพาดูคันนี้ก่อนอ่ะคันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับลูกค้านี่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับลูกค้านี่อ่ารถสวยๆเลยนะครับลูกค้านี่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลเกียร์ออโต้เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีอ่ะเป็นตัว E ครับลูกค้านี่เป็นตัวรองท็อปนะครับแอร์แบ็กสามจุดนะครับลูกค้านี่แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับลูกค้านี่อ่าสวยๆเลยนะครับลูกค้าเป็นเบาะผ้าอ่าตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีเทา นะครับลูกค้านี่เปิดแคปได้ด้วยนะครับลูกค้าคันนี้เปิดแคปได้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้โคตรสวยนะครับผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่ผ่อนไม่แพงนะครับลูกค้าผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับลูกค้าอ่าคันนี้ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับลูกค้าผ่อน แปดพัน กว่าบาทฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับลูกค้านี่รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปีเต็มนะครับลูกค้าแล้วก็บริการฉุกเฉินให้อีกนะครับลูกค้านี่อ่าโคตรคุ้มโคตรสุดนะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนแนะนำมานะครับลูกค้านี่รับไปเลยนะครับ ห้าพัน บาทนะครับลูกค้าอ่าออกรถง่ายๆครับสไตล์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพดอกเบี้ยถูกอ่ามีโปรช่วยผ่อนอีกเก้าสิบวันเอ้ย ไม่ใช่เก้าสิบวันครับหนึ่งปีเต็มนะครับลูกค้านี่แล้วก็ขับฟรีอีกเก้าสิบวันนะครับลูกค้านี่โคตรคุ้มโคตรสุดนะครับอยากได้ทุกโปรโมชั่นมัดรวมกันเข้ามาที่สมยงเดี๋ยวผมจัดให้นะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเราพาไปดู ดีแม็ก ออล นิว สี่ประตู ไปจอดอยู่ด้านหน้าเลยนะครับลูกค้านี่จอดตากแดดอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าขอบคุณมากๆครับสวยทุกคันเลยนะครับลูกค้านี่มา ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับลูกค้านี่เรามีอยู่สี่คันนะครับลูกค้ามีอยู่สี่ห้าคันอ่ะประมาณห้าคันไป นี่จัดได้เลยครับคันนี้ผมตากแดดให้ดูเลยนะครับลูกค้าไม่ซื้อผมไม่ยอมนะครับคันนี้อ่า คันนี้นะครับผมราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็น ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีอ่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่า เก้าพัน บาทเท่านั้นเท่านั้นนะครับลูกค้านี่อ่ามีล้อแม็กซิ่งแถมให้นะครับผมลูกค้านี่มีล้อแม็กแถมให้นะครับลูกค้านี่อ่ามีล้อแม็กแถมให้นะครับคันนี้ครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยครับคันนี้สีขาวเดิมโรงงานอ่าสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่มีชนไม่มีท่วมน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันให้เลยนะครับลูกค้านี่อ่าตรวจขนส่งผ่านแน่นอนนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะครับจะเงินสดเงินผ่อนจัดมานะครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปีเต็ม จัดให้เลยนะครับคันนี้อ่าโคตรสวยครับเดี๋ยวผมเปิด เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับลูกค้า นี่เครื่องเดิมๆนะครับลูกค้าคันนี้เครื่องเดิมๆนะครับผมนี่ นี่ดูเลยนะครับลูกค้านี่เครื่องเดิมนะลูกค้านี่ อ่าเดิมๆทุกจุดนะครับลูกค้านี่มาดูหัวน็อตนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับสีเดิมโรงงานนะครับลูกค้านี่ดูเลยครับนี่ไม่มีแกะนะครับผมลูกค้านี่ดูเลยครับผม อ่าดูแถบเลยนะครับรถคันนี้เดิมโคตรเดิมโคตรสุดเลยนะครับลูกค้านี่คานหน้าเดิมเพจเดิมนะครับไม่แกะไม่รื้อนะครับผม คันนี้เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ให้นะครับลูกค้านี่อ่าน้ำมันเครื่องของเหลวจัดการให้แล้วเรียบร้อยเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับรถสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนไม่เคยคว่ำไม่เคยทำสี อ่ารถบ้านเดิมๆนะครับลูกค้าคันนี้นี่ รุ่นนี้เรามีอยู่ สี่ห้า คันนะครับมีสีขาวสาม สีขาวสี่คันนะครับลูกค้าสีแดงหนึ่งคันนะครับลูกค้านี่แต่ว่าสีแดงจะเป็น X Series ครับลูกค้าอ่าคันนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับนี่พิมพ์คำว่าจองเก้าสิบเก้าบาทได้เลยนะครับลูกค้าเดี๋ยวไปทำ ไปทำสัญญาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับลูกค้านี่อ่า โคตรสวยครับคันนี้นะครับมาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับลูกค้านี่อ่าใครอยากได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ D-Max All New สี่ประตูตอนนี้มีอยู่ สี่ห้า คันได้แล้วนะครับลูกค้ารีบๆเลยนะครับลูกค้ารีบๆเลยนะครับลูกค้าอ่าหรือจะเป็น ตัว สองพันยี่สิบ นะครับลูกค้านี่ใครไปออกป้ายแดงแล้วรอรถนานนะครับมาเอารถที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ไปขี่เลยนะครับลูกค้าบาทเดียวไม่ต้องใช้นะครับค่างวดสูสีกันกับป้ายแดงนะครับลูกค้านี่อ่าแต่ว่าของเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับลูกค้านี่บาทเดียวไม่ต้องใช้นะครับเงินจะไปดาวน์ป้ายแดงเอามาซื้อมือสองไม่ต้องใช้สักบาทเดียวนะครับลูกค้านี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับลูกค้างวดก็ไม่หนีกันนะครับสูสีกันอ่าราคานะครับผมราคาคันนี้แค่เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่ะประมาณนี้ครับลูกค้านี่ราคาเบาๆสีสวยๆเรามีอยู่สี่ สี่ห้าคันนะครับสำหรับ All New สองพันยี่สิบ นะครับลูกค้านี่มีสีขาวอยู่สามคันนะครับสีเทาหนึ่งคันนะครับลูกค้านี่ชอบสีไหนเข้ามาเลือกเข้ามาดูกันได้เลยนะครับลูกค้า หรือจะเป็น X Series อ่า X Series ของเราก็มีนะครับลูกค้านี่ โคตรสวยครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า X Series ครับลูกค้านี่คันนี้สภาพสวยๆเดิมๆนะครับลูกค้านี่อ่าใครอยากได้นะครับนี่คันนี้โคตรเดิมโคตรสวยนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่า คันนี้สวยจริงๆครับลูกค้านี่ดูเครื่องครับผม อ่าคันนี้เครื่องก็จะทำออกซิ่งๆหน่อยนะครับลูกค้านี่เครื่องก็ออกซิ่งๆหน่อยนะครับลูกค้านี่คันนี้ remap แก้วาล์วมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่พร้อมใช้งานนะครับลูกค้านี่อ่าคันนี้ remap แก้วาล์วมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมซิ่งได้เลยนะครับลูกค้านี่อ่าราคาไม่แพงนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า X Series คันนี้นะครับ X Series แท้นะครับตัวนี้เป็นตัว X Series แท้นะครับไม่ได้ติด สติกเกอร์เพื่อขายเฉยๆนะครับตัวนี้ก็คือ X Series ตัวแท้เลยนะครับผมอ่าสภาพสวยๆอย่างนี้ครับแล้วก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ D-Max All New ราคาถูกสุดในเต็นท์นะครับลูกค้านี่ All New ราคาถูกสุดในเต็นท์นะครับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะครับคันนี้จำไม่ได้ครับผม อ่า คันนี้นะครับลูกค้านี่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับลูกค้า สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ D-Max All New เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีครับลูกค้านี่เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีครับคันนี้ผ่อน เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ด ร้อย บาทนะครับลูกค้านี่ฟรีดาวน์นะครับตอนนี้เหลือสองคันนะครับสำหรับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับลูกค้าตอนนี้เหลือแค่สองคันเท่านั้นนะครับลูกค้านี่อ่าใครจะเอานะครับรีบๆเลยนะครับรีบๆเลยครับตอนนี้เหลือแค่สองคันนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีราคา สี่แสนเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย บาทฟรีดาวน์นะครับลูกค้านี่ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้เรียบร้อยครับลูกค้านี่คนแนะนำมารับไปอีก ห้าพัน บาทนะครับเข้ามาหา เซลตุ้ยนะครับผมเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะครับลูกค้าอยู่ที่นี่คุ้มๆเลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวเราไปดู รถกระบะหัวเดียวกันดีกว่านะครับลูกค้านี่มา เดี๋ยวเราพาไปดูรถกระบะหัวเดียวกันนะครับลูกค้านี่อ่ารถกระบะหัวเดียวของเรานะครับมีโตโยต้ารีโว่แล้วก็มิตซูบิชิไททันตัวโฉมล่าสุดนะครับลูกค้านี่ อ่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่รถปี สิบเจ็ด สิบแปด นะครับลูกค้านี่ อ่ารถปี สิบเจ็ด สิบแปด นะครับลูกค้านี่ราคาแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่เจอแน่นอนนะครับเราเหลือเพียงแค่ สี่ ห้า ห้าคันนะครับลูกค้านี่หัวเดียวเหลือห้าคันเท่านั้นนะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าราคานี้ไม่มีใครเป็นบ้าขายแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้านี่อ่าฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบขับฟรีเก้าสิบวันนะครับลูกค้านี่อ่าทำให้สวยๆครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สองพันสี่ หรือว่าเครื่อง สองพันแปด นะครับอ่าหรือว่าใส่คอกไว้ให้แล้วเรียบร้อยก็มีนะครับลูกค้านี่ชอบแบบไหนเข้ามาเลือกเอานะครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ โตโยต้า รีโว่ ปี สิบเจ็ด อ่า โตโยต้า รีโว่ ปี สิบเจ็ด นะครับผมทำเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดพร้อมใช้งานพร้อมซิ่งแล้วนะครับลูกค้านี่สภาพแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตร <coughs> โคตรถูกมากๆเลยครับราคานี้นะครับโคตรถูกเลยนะครับผมอ่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปีเต็มอ่ารับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปีเต็มนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับลูกค้าอ่าแล้วก็มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนให้อีกนะครับผมหนึ่งปีแรกครับเอาไปเลยครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้านี่จัดไปเลยนะครับลูกค้านี่ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันสองร้อย บาททุกคันเลยนะครับสำหรับ โตโยต้า รีโว่หัวเดียวนะครับลูกค้านี่อ่า โตโยต้า รีโว่หัวเดียวพวกนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่อ่าโอเคครับผมถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันอีกรอบนึงครับตอนนี้อากาศร้อนมากครับไม่ไหวแล้วครับผมอ่าจากเซลล์ตัวขาวดำไปหมดแล้วครับตอนนี้ <coughs> อ่าโอเคครับผมถ้าใครสนใจรถมือสองสภาพสวยๆครับผมถ้าใครสนใจรถมือสองสภาพสวยๆก็ สอบถามเข้ามาใน inbox กับแอดมินของเราได้เลยนะครับรายละเอียด อ่าอยากดูรายละเอียดรีวิวการรีวิวรถนะครับก็เข้าไปดูที่ช่องสมยงคาร์เซ็นเตอร์ อ่าช่อง YouTube ของเรานะครับผมนี่มีช่อง YouTube มีช่อง TikTok นะครับลูกค้านี่เข้าไปเลือกดูเลยนะครับผมลูกค้าอยากได้แบบไหนอยากดูแบบไหนลองคอมเมนต์ลองสอบถามแอดมินกันได้เลยนะครับลูกค้าหรือว่าอยากคุยกับผมโดยตรงก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า หก สาม หก หนึ่ง ห้า นะครับลูกค้าอ่าเบอร์ผมเองนะครับผมชื่อตุ้ยนะครับผมอ่าเซลตุ้ยครับจัดมาเลยนะครับลูกค้านี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับอยากได้รถรุ่นไหนแบบไหนยี่ห้อไหนมีให้ครบทุกรุ่นทุกแบบทุกสีแน่นอนนะครับลูกค้าจบทุกเงื่อนไขแน่นอนอ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีใครสอบถามแล้วเดี๋ยวเย็นๆเราเจอกันอีกรอบนึงครับสวัสดีครับผม